สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ารัสเซียจะออกมาเคลมครับว่า เมืองโปคอฟอยู่ในการควบคุมแล้ว แต่ดูเหมือนเมืองโปคอฟจะเป็นการขุดบ่อล่อหมี มาจมโคลนติดกับดัก กลายเป็นพื้นที่สังหาร แม้ว่าทหารรัสเซียจะพยายามใช้หมอกกำบังกายก็ตาม ส่วนพื้นที่ไครเมียนั้น เมื่อระบบ S-400 ถูกยูเครนถล่มเรดาร์ได้แก่เรดาร์แบบ 96N6 หรือที่เรียกว่า Chessboard ซึ่งเป็นเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า และเรดาร์แบบ 92N6 หรือ Gravestone ซึ่งเป็นเรดาร์กำหนดเป้าหมาย ระบบ S-400 ก็เท่ากับตาบอด เป็นแต่บ้องข้าวหลามเน่า ที่มีไว้แค่ประดับเท่านั้นครับท่านผู้ชม หลังจากการปิดล้อมอันนองเลือด ยาวนาน1 ปี เมืองโปคอฟที่อยู่ใกล้เคียงเกือบทั้งหมด ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย รัสเซียทุ่มกำลังราว 150,000 นาย จากกองกำลังกลางกำลังโจมตีกองกำลังยูเครนราว 30,000 นายอย่างไม่ลดละ กองกำลังรัสเซียมุ่งมั่นที่จะยึดหรือปิดล้อมเมืองมิโนฮาดโดยเร็วที่สุด ซึ่งเมืองโปคอฟและมิโนฮาดถือเป็นประตูสู่เมืองคามาทอสและสโลเวียน ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางเหนือ 40 กิโลเมตรครับ โดยปูตินตั้งเป้าให้ยึดโดเนตให้ได้ทั้งหมด ภายในกุมภาพันธ์ปีหน้า การปิดล้อมมิโนฮาดจากทางตะวันตกของเมือง ตอนนี้เหลือช่องว่างให้ทหารยูเครน ใช้ส่งเสบียง และถอยกำลังเพียงราว 1-3 กิโลเมตรเท่านั้น พื้นที่ทุ่งโล่งกว้างเหนือเมืองโปคอฟกลายเป็นแนวรับที่สำคัญในการป้องกันการถูกปิดล้อม ฝ่ายรัสเซียได้พยายามอาศัยหมอกที่หนาทึบในตอนเช้า ในการเคลื่อนกำลังรบขนาดเล็กไปที่นั่น แต่หมู่ทหารขนาดเล็กกลับตกเป็นเหยื่อของโดรนของยูเครน และปืนกลหนัก จนไม่สามารถเคลื่อนตัวผ่านไปได้ ล่าสุดครับ เมื่อวันอังคารที่ 2 ธันวาคม กองพลทหารราบนาวิกโยธินที่ 40 ของรัสเซีย ได้ใช้รถหุ้มเกราะเคลื่อนกำลังอีกครั้ง พวกเขาอาศัยหมอกพรางตัวเช่นเคย แต่พวกเขาต้องพบกับเซอร์ไพรส์ เมื่อรถถังนำขบวนตกอยู่ในคันคูดักรถถัง ขบวนยานเกราะที่ตามมาก็ติดแหงกกลายเป็นเป้านิ่ง จะขับยานเกราะออกนอกเส้นทางก็ทำไม่ได้ครับ เนื่องจากพื้นที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดต่อต้านรถถัง ทางเดียวก็คือต้องเจาะเข้าไปตามเส้นทางดื้อๆแน่นอนครับว่า นั่นคือภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ โดรนจากกองพลตอบโต้เร็วที่ 7 ร่วมกับปืนใหญ่ของกองพลเยเกอร์ที่ 68 ของยูเครน ยิงถล่มขบวนยานเกราะดังกล่าวทันที ฝ่ายยูเครนสามารถทำลายรถถัง 3 คัน และยานเกราะอีก 8 คันไป 11 คัน ซึ่งด้วยสภาพอากาศในฤดูหนาวของยูเครน ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก ในอดีตรัสเซีย อาศัยฤดูหนาวในการเคลื่อนกองพลยานเกราะรุกไปข้างหน้า แต่ด้วยเทคโนโลยีของยูเครนที่พัฒนาคู่ขนานไปกับสงครามทำให้โดรน FPV ของยูเครนสามารถจับความร้อน ยิ่งเป็นยานยนต์ยิ่งตรวจจับได้ง่ายครับ การสังหารลักษณะนี้จะเกิดขึ้นทุกๆย่างก้าวของชาวรัสเซียที่จะถูกบังคับมาเป็นปุ๋ยในยูเครน เรียกว่าลูกหมี ลูกปู คงไม่มีใครอยากเอาชีวิตมาทิ้งในยูเครนแล้วครับ ขณะเดียวกันในแนวหลังของรัสเซียก็มีช่องโหว่อยู่อย่างมากมาย โดยเฉพาะที่ไครเมีย เมื่อคืนของวันที่ 4 ธันวาคม หน่วย Primary Ghost บุกโจมตีสนามบินคาชา นอกเมืองท่าเซวาสโตโพลในไครเมียที่ถูกยึดครอง ขณะที่เรดาร์ถูกโจมตีใกล้ซิมเฟโรโพลในไครเมียเช่นกัน สำนักข่าวกรองหลัก GUR ของกระทรวงกลาโหมของยูเครน รายงานครับว่า สนามบินคาชา ยูเครนสามารถทำลายเครื่องบินรบแบบ Mig-29 ซึ่งน่าจะเป็น Mig-29 KR หรือ Mig-29 KUBR ของกองทัพเรือรัสเซีย ภาพถ่ายดาวเทียมของสนามบินคาชาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เผยให้เห็น Mig-29 สีเทาเข้มอย่างน้อยหนึ่งลำ ซึ่งก็สอดคล้องกับ Mig-29 KR หรือ Mig-29 KUBR ของกองทัพเรือรัสเซีย ที่ถูกอัปเกรดจาก Mig-29 พื้นฐาน ด้วยระบบการควบคุมการบินแบบดิจิตอลแบบใหม่ พร้อมด้วยเครื่องยนต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน และระบบอาวุธที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยเหตุนี้ Mig-29 KUB และ KUBR จึงเป็นเครื่องบินขับไล่ยุทธวิธีที่มีความสามารถที่สุดในคลังของรัสเซีย แม้ว่าจะมีข้อจำกัดเนื่องจากจำนวนที่ค่อนข้างน้อยก็ตาม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ยูเครนโจมตีเครื่องบิน Mig-29 ที่ประจำการอยู่ในไครเมียที่ถูกยึดครอง โดยในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วกำลังยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธ ATACMS โจมตีสนามบินเบลเบก ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของเครื่องบินแบบ Mig-29 Mig-31 และซู-27 นอกจากการโจมตีเครื่องบิน Mig-29 แล้ว หน่วย Primary Ghost ยังได้ทำลายระบบเรดาร์ใกล้เมืองซิมเฟโรโพลที่ถูกยึดครองในไครเมียตอนกลางอีกด้วย ระบบเรดาร์นี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานสนามบิน และใช้สำหรับการตรวจจับและประสานงานอากาศยานหรือ ATC การโจมตีไครเมียได้โดยสะดวกเกิดจากความหละหลวมของระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ยูเครนได้ทำลายระบบ S-400 รุ่นไทอัมจำนวน 4 ระบบ และเรดาร์อีก 2 ตัว ซึ่งช่องโหว่ของระบบป้องกันภัยทางอากาศทำให้ในคืนวันที่ 4 ธันวาคม คืนเดียวกัน ยูเครนได้โจมตีโรงงานผลิตอาวุธเนวินโนมิสกี้อาซอต มีเสียงระเบิดหลายครั้งในเมือง กระทรวงกลาโหมของรัสเซียรายงานครับว่า โดรน 14 ลำถูกยิงตก แต่สุดท้ายโรงงานแห่งนี้ก็เกิดระเบิดจนได้ มีควันไฟและแสงสว่างวาบอย่างเห็นได้เด่นชัด ผู้ว่าการวลาดิเมียร์ วลาดิมิรอฟรายงานครับว่าศัตรูกำลังพยายามโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกในเนวินโนมิส แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายใดๆ ด้านมิคาอิล มิเนนคอฟ นายกเทศมนตรีเนวินโนมิน เผยแพร่วิดีโอในตอนเช้าว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม บรรยากาศดี โดยไม่ได้ระบุว่าเหตุใดจึงมีม่านควันปกคลุมเมือง และเหตุใดระบบป้องกันภัยทางอากาศ จึงทำงานจนถึงรุ่งสาง ซึ่งโรงงานเคมีเนวินโนมิสกี้อาซอตเป็นบริษัทในเครือยูโรเซม ไม่เพียงแต่ผลิตปุ๋ยหลายล้านตันเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานของส่วนประกอบสำหรับวัตถุระเบิด กระสุน และเชื้อเพลิงจรวดเชื้อเพลิงแข็งสำหรับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซีย โรงงานแห่งนี้นั้นครับ มีความสามารถในการผลิตแอมโมเนียมากกว่า 1 ล้านตัน และแอมโมเนียไนเตรตประมาณ 1.4 ล้านตันต่อปีทำให้เป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์หลักของปุ๋ยไนโตรเจน ให้กับสหพันธรัฐรัสเซีย และเพื่อการส่งออก เมื่อเดือนมิถุนายน โรงงานแห่งนี้เคยถูกโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่ง และถูกให้หยุดการผลิตเนื่องจากความเสียหาย การโจมตีครั้งนี้จึงอาจทำให้โรงงานต้องปิดตัวลงอีกครั้ง ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา โลกคุ้นเคยกับข่าวการถล่มคลังน้ำมัน โรงกลั่นน้ำมัน และคลังเชื้อเพลิงในรัสเซีย แต่โรงงานเคมีก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันครับ ในเครื่องจักรทางทหารของรัสเซีย โรงงานแห่งนี้ ไม่เพียงแต่ผลิตปุ๋ยสำหรับภาคการเกษตรเท่านั้น แต่ยังผลิตวัตถุดิบสำหรับวัตถุระเบิด เชื้อเพลิงแข็ง และส่วนประกอบเครื่องยนต์จรวดอีกด้วย หากปราศจากวัตถุดิบเหล่านี้กำลังปืนใหญ่และขีปนาวุธของรัสเซีย จะเปลี่ยนจากกองทัพที่ 2 ของโลก ไปเป็นกองกำลังที่มีแต่เสียง เรียกว่าดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับ เมื่อโดรนโจมตีโรงงานดังกล่าว ผลกระทบมีมากมายมหาศาล ได้แก่ การทำลายอุปกรณ์และถังเก็บสารเคมี ความเสี่ยงจากการรั่วไหลของสารเคมี การปิดสายการผลิต และที่สำคัญที่สุดคือการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานสำหรับอุตสาหกรรมการทหารของรัสเซีย การโจมตีหลายครั้งต่อสถานที่ดังกล่าว สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่กองบัญชาการของยูเครนประกาศไว้ครับว่า นั่นคือการลิดรอนโอกาสของสหพันธรัฐรัสเซีย ในการทำสงครามแบบบั่นทอนกำลัง โดยการโจมตีส่วนสำคัญของระบบโลจิสติกส์เชิงลึก ตั้งแต่คลังเชื้อเพลิง และคลังทหารไปจนถึงโรงงานผลิตสารเคมีที่ใช้บรรจุกระสุนและขีปนาวุธ ในทางการเมือง นี่ถือเป็นสัญญาณไปยังพันธมิตรของยูเครนด้วยว่า โดรนของยูเครนมีศักยภาพที่จะเข้าถึงเป้าหมายในส่วนลึกของสหพันธรัฐรัสเซียทำให้สงครามไม่ใช่แต่อยู่ในพื้นที่ยูเครนที่ห่างไกล มองเห็นแต่ในทีวี แต่สงครามมันอยู่แค่นอกหน้าต่างใกล้บ้านชาวรัสเซียเท่านั้นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ